สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ อี พี นี้อยู่นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอ๋บ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ พระที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือพระผงศักดิ์สิทธิ์ของพระครูวิมลคุณากรหรือหลวงปู่ศุข เกสโรนะครับผม วัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะครับพระผงรุ่นนี้สร้างในวาระเฉลิมพระเกียรติครองราช สมบัตินะครับผมของรัชกาลที่เก้าครบรอบห้าสิบพรรษานะครับผมในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับผมแล้วก็เพื่อที่จะเป็นที่ระลึกในการสร้างอุโบสถใหม่ด้วยนะครับผม ภาพรายละเอียดจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับโอ๋บ้านสวนเลยครับ ลักษณะพิมพ์ทรงของพระผงรุ่นนี้นะครับผมจะคล้ายๆกับพระพิมพ์ของหลวงปู่ทวดนะครับผมแต่ว่าออกมาในรูปลักษณะของ หลวงปู่ศุขวัดประคองมะขามเฒ่านะครับผมนี่ฮะก็จะเป็นรูปของหลวงปู่ศุขนะครับผมท่านั่งในลักษณะของ วางมือบนหน้าตักข้างหนึ่งนะครับผมอีกข้างหนึ่งวาง ตรงหัวเข่านะครับผมใต้ฐานเขียนว่าหลวงปู่ศุขนะครับ นี่ฮะก็ละไม้คล้ายคลึงกับ องค์ท่านอยู่พอสมควรนะครับผมเดี๋ยวพลิกด้านหลังนิดนึงนะครับผมตรงกลางจะเป็น ยันนะนะครับผมคล้ายๆกับยันนะของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมก็นำมาประทับไว้ตรงกลางนะครับผมนี่ฮะวาระในการจัดสร้างก็คือ เฉลิมพระเกียรตินะครับครบ เฉลิมพระเกียรติครองราชย์ ห้าสิบพรรษานะครับผม วัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมแล้วก็อีกวาระหนึ่งก็คือเพื่อเป็นที่ระลึกในการสร้างพระอุโบสถนะครับ เนื้อหาในการจัดสร้างนี่ระบุไว้ว่าเป็นผงศักดิ์สิทธิ์นะครับผมแล้วก็ ประพรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับผมแล้วก็นำมาขึ้นเป็นรูปพิมพ์หลวงปู่ศุขนะครับนี่ฮะ ก็เป็นพระผงรุ่นใหม่นะครับผมซึ่งสร้างขึ้น เป็นรูปหลวงปู่ศุขแล้วก็ โดยวัดปากคลองมะขามเฒ่าทำการจัดสร้างโดยตรงนะครับผม นี่ฮะ เนื้อหามวลสารนี่ก็ เป็นเนื้อหามวลสารที่ มีผงเก่านะครับผมสอดแทรกอยู่ในเนื้อนะครับนี่ฮะเรา ดู ได้ง่ายๆนะครับผมจากการ ลงกล้องส่องขยายนี่ครับผมถ้าเป็นเนื้อผงที่มาจากผงโรงงานโดยทั่วไปเนื้อก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมจะเป็น ปูนแบบ สีต่างๆนะครับผมแล้วก็เนื้อละเอียดนะครับผมแต่ว่าอันนี้จะมีสอดแทรกเนื้อผงเก่าด้วยเห็นไหมจะเป็นเนื้อจุด ขาวๆบ้างจุดดำบ้างนะครับผมคะเขาปนกันไปแล้วเนื้อจะไม่แน่นมากนะครับผม นี่ฮะ ลักษณะพิมพ์ทรงก็สวยงามนะครับผม เนี่ย เป็นเนื้อผงสีน้ำตาลอ่อนนะครับผมเห็นไหมฮะจะมีเนื้อว่านเนื้ออะไรผสมด้วยนะครับผม ใครที่เคารพนับถือหลวงปู่ศุขนะครับผมบางทีถ้าจะไปเช่า วัตถุมงคลที่ทันหลวงปู่นี่ก็ราคาในปัจจุบันนี่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมแต่เราระลึกถึงคุณของพระอริยสงฆ์อย่างหลวงปู่ศุขนี่เราก็ มาเช่าวัตถุมงคลหรืออาราธนาวัตถุมงคลในยุคหลังก็ได้นะครับผมเพราะว่า เป็น รูปขององค์ท่านนะครับผม หลวงปู่ศุขนี่ก็ถือได้ว่าเป็นเกจิเถราจารย์ที่มีชื่อเสียงนะครับผมแล้วก็มีกิตติคุณนะครับผมเป็นพระอาจารย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับผมกรมหลวงชุมพรนับถือแล้วก็ให้ความเคารพมากนะครับ นี่ก็เป็นอีกวัตถุมงคลใหม่รุ่นหนึ่งนะครับผมสร้างปีสามเก้ามาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ถือได้ว่า ยี่สิบสามสิบ ปีมาแล้วนะครับผม จะบอกว่าเป็นวัตถุมงคลรุ่นใหม่ก็ได้นะครับผมจะบอกว่าเป็นวัตถุมงคลที่เพิ่งสร้างนี้ก็ไม่ถึงกับใหม่ขนาดนั้นนะครับผม ยี่สิบสามสิบ ปีมาแล้วนะครับ ก็เป็นอีกวัตถุมงคลหนึ่งนะครับผมที่สร้างเพื่อเป็นที่ระลึก ถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรุ่นเก่านะครับผม สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ